นี่ขนาดกลางวันแสกๆนะครับ ตอนบ่ายโมงนะครับ กล้องจุดแดง Red Dot ของ Vortex นะครับ ชัดมากเลยนะครับ นี่กลางวันแสกๆเลยนะ ฟ้าสว่างจ้าเลยนะครับ ชัดแจ๋วเลยนะครับ กับกล้องนะฮะ กล้องจุดแดง Vortex ยอดนิยมเพิ่งมานะครับ อ่า ไม่แพงด้วยนะครับ เดี๋ยวราคาก็ลงไว้ใต้คอมเมนต์ครับผมสวัสดีครับ ผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับ วันนี้จะมารีวิวกล้องจุดแดงหรือ Red Dot ยอดนิยมอีกอันหนึ่งนะฮะ เพิ่งมาเมืองไทยนะครับ ยี่ห้อดังนะครับ นี่ Vortex เอ เอ็ม จี นะฮะ ของ Vortex นะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ สวยงามมากจับรางกว้าง ยี่สิบ มิลนะครับ นี่เลยนะครับ รางกว้าง ยี่สิบ มิลนะครับ พวกราง เอ็ม สี่ เอ็ม สิบหก นะครับ ได้หมดเลย ปืนจริงสบายๆนะครับ ถ้าใครเป็นราง สิบเอ็ด มิลนะครับ ราง สิบเอ็ด มิล ซื้อรางแปลงตัวนี้หนึ่งตัวใช้ได้เลยนะครับ ผมมีขายนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรื่องทุบก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อ่า เห็นให้ดูก่อนนะ ติดนะครับ ดูนะ นี่ติดนะฮะ ดูนะครับ นี่ รัวเลยนะครับ นะหันมา ติดเหมือนเดิม เห็นไหมครับ ทนมากนะครับ ของ Vortex ทนมากๆนะครับ เดี๋ยวจะบอกลูกเล่นไปแต่ละอย่าง นี่อยู่ในกล่องอย่างดีนะครับ เนี่ยในกล่องมันก็จะมี เห็นไหมครับ บุฟองน้ำอย่างดี ผ้านะฮะ ผ้าเช็ดเลน มีแถมให้นะครับ ถ่านมีแถมให้นะ ถ่านตัวนี้ก็เป็นถ่านทั่วไป ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ มีขายทั่วไปนะครับ ถ้าหมดซื้อได้ทั่วไป ตัวไขครบนะครับ มาดูที่ตัวของดอทก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ส้มเลนส์ตัดแสงนะ เวลาแสงจ้าแสงอะไรจะดีมาก มันจะตัดแสงอัตโนมัติได้เยอะมากเลยนะครับ อย่างที่บอกจับรางกว้าง ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มิลนะครับ เป็นแบบปลดเร็ว ลูกค้าหลายคน เอ๊ะ ปลดเร็วปลดยังไงนะครับ ให้ดูนะ กดตรงนี้ก่อนนะครับ กดตรงนี้ก่อน เนี่ยทางซ้ายมือเนี่ย กดเห็นไหมครับ ให้มันเด้งก่อน แล้วค่อยงัดขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ เวลาใส่ก็ปิดเหมือนเดิม กดก่อนนะครับ ปึ๊กเนี่ย กดตัวเนี้ย กดแล้วงัดขึ้น เห็นไหมครับ เวลาใส่ราง เปรียบเสมือนนี่เห็นไหมครับ นี่เป็นรางรางปืนรางปืนนั่นแหละนะครับ เวลาใส่ ใส่ให้ลงร่องนะครับถ้าไม่ลงร่องมันจะไม่เข้าล็อกร่องมันจะมีเนี่ย มีจะมีตัวแท่นบากเนี่ยนะครับให้ลงตรงร่องนะครับ อย่าใส่ตรงๆนะถ้าใส่ตรงๆเนี่ยมันเข้าลำบากให้ใส่ไปทีละฝั่งนะครับ ผมจะงัดให้ตรงร่องเห็นไหมครับดูนะ เอียงอย่างนี้ก่อนนะคะเอียงนี้ก่อนเอียงเนี้ยเห็นไหมครับเวลาใส่ปืนเนี้ยอ่ะนี่ปืนเราทางหน้าหน้าตรงเอียงไปทางซ้ายก่อน แล้วเข้าซอยให้ตรงร่อง นะดูดูนะครับดูช้าๆนะ นี่รางปืน ดอดมา เอียงซ้าย เอียงเข้าไปเห็นไหมครับ ให้มันลงล็อกนะลงร่องลงปุ๊บ อ่ามันจะลงพอดีเป๊ะ แล้วก็ปิดตัวนี้ แค่นั้นเองครับแน่นเลยนะครับ เนี่ยการใส่ง่ายนะครับ ทีนี้นะครับ เรื่องลูกเล่นนะครับ ให้ดูตัวนี้ตัวนี้คือตัวใส่ถ่านนะครับ ผมจะไม่เปิดให้ดูนะเนี่ย ดึงออกมาก็หมุนออกแค่นั้นเองนะครับหมุน เอาถ่านใส่ แค่นั้นเองนะครับง่ายๆ แล้วก็ มาดูตัวนี้ นี่ ตัวปรับตั้งเหมือนกล้องสโคปทุกอย่าง ขึ้นลง ซ้ายขวานะครับปรับปรับขึ้นลงให้ในระนาบก่อน แล้วค่อยมาปรับซ้ายขวาส่วนไอ้ตัวเนี้ย ตัวไข ให้รางมันข้างในอ่ะ กว้างขึ้นหรือแคบลงใช้ตัวนี้แต่ว่าเราไม่ต้องใช้หรอกเพราะมันจับรางกว้างยี่สิบมิลไม่ต้องไปไขมันไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ทำอย่างที่ผมบอกทีแรกพอนะครับลูกเล่นไม่ได้ยาก ตัวนี้ เป็นจุดอ่าเป็นไฟเป็นสีแดงนะครับสีแดงในตัวนะครับนี่ ปุ่มเปิดปิดให้ดูตัวนี้ เวลาเราเปิดอ่ะเปิดปุ่มไหนก็ได้หนึ่งปุ่ม ส่วนปิดให้กดคู่ ให้กดคู่กันตรงนี้นะครับ อ่านี่นะมันก็จะดับไปนะครับถ้าจะเปิดก็กดตัวนี้ ตัวเดียวก็ได้มันก็จะติดขึ้นมา เห็นไหมครับ หลังจากเปิดแล้วตัวเนี้ยกดทีหนึ่ง มันจะเบาแสงได้เห็นไหมครับ กดอีกทีมันก็จะสว่างขึ้นนะครับเห็นไหมครับตัวนี้ เพิ่มแสงลดแสงได้นะครับสองตัวนี้ กดทีละปุ่มมันเพิ่มแสงและลดแสงได้ ตัวนี้ก็เพิ่มแสงลดแสงได้แต่ว่าเน้นแบบจ้ากับเบาไปเลยข้างบน ถ้าจะปิดกดคู่นี้นะครับมันจะปิดถ้าจะเปิดก็ กดปุ่มใดปุ่มหนึ่งเล่นง่าย เหล็กนะครับเหล็กแท้นะครับ ของ Vortex เราก็เชื่อใจได้อยู่แล้วผมทุบให้ดูแล้วว่าทนแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวพอลงเดี๋ยวจะลองใส่ M เอ็ม สิบหก ให้ดูเลย เอ็ม สี่ นะของ ซี เอ็ม จี ของจริงเลยนะครับเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะครับ อันนี้มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ให้ดูนะฮะ อย่างที่ผมสอนนะครับ ให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับ ปลดก่อนนะครับกดตัวนี้ กดตัวนี้นะฮะกด ดึงขึ้นเห็นไหมครับแค่นี้เองต้องกดก่อนนะครับ ทีนี้ เวลาใส่รางนะครับเอียงก่อนเอียงเอียงมาทางซ้ายก่อนหาร่องให้เจอพอเจอร่องปุ๊บใส่เข้าไปเลย ดันเข้าไปผมจะไม่ดันสุดนะให้ลองดูเฉยเห็นไหมครับแค่นี้ก็แน่นแล้ว มันจะเป็นตรงนี้สวยเลยนะครับ เห็นไหมครับ สวยมากนะครับ อ่า สนใจก็นะครับ โทรหาทักหาได้นะครับมีเก็บเงินปลายทางราคาเดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับผมราคาไม่แพงอย่างที่คิดแต่การันตีว่าชัดและทนมากเพราะผมส่องกลางวันแสกยังชัดแจ๋วเลยนะครับใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนครับผม สวัสดีครับ